สวัสดีครับ วันนี้ จะมา รีวิวนะครับ แกะพัสดุเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้รับพัสดุเป็น เบาะหุ้ม รถยนต์นะครับ เป็นรถยนต์ที่เป็น4ประตู นะครับ หุ้มข้างหน้าและข้างหลัง ราคา 1,800 กว่าบาทนะครับเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ดูด้วยกันว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ ผมเอาไปชั่งดูนะครับหนัก 5 กิโลครึ่งหนักพอสมควรนะครับ จะเริ่มแกะตรงนี้นะครับ จะมีกรรไกรมานะครับ ค่อยๆนะครับเดี๋ยวไปโดน ข้างในนี่แย่เลย สภาพเป็นยังไงครับ สภาพเป็นยังไงครับ คงจะไม่ใช่ ว่าจำได้ว่าสั่ง ไม่เน้นสีแดงเท่าไหร่นะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะ ตามที่สั่ง ครับ มาดูกัน ว่าเป็นยังไงครับ มาดูพร้อมๆกัน ราคา 1,800 นะครับ เอาครับ โอ้ขออภัยนะครับบางทีมันไม่ถนัดทำมือเดียว อีกมือหนึ่งก็ถือ โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ นี่เขียนว่า D-Max 2020 คู่หน้า ทำไมเขียนว่าคู่หน้าเนาะ เราสั่งทั้งข้างหน้าข้างหลังนะเนี่ย โอ้คู่หน้าคือตัวนี้ โอ้ นี่คือคู่หลังอันนี้คู่หน้า โอเคนะครับลายตามที่ต้องการ ต้องค่อยๆตัดนะครับ ทำมือเดียว โอ้หนักมากครับ หนักพอสมควร ขออนุญาตนะครับ นี่อันนี้คู่หลัง ใช่ อันนี้คู่หลังครับ คู่หลัง อันนี้คู่หน้า โอ้ หนักครับ ยกมือเดียวก็ไม่ได้ จะแกะซิปให้ดูสักหน่อยก็ติดตรงนี้อีก โดยภาพรวมแล้วน่าจะโอเคครับ น่าจะโอเค เดี๋ยวผมจะใส่ครับ ก็ตามที่เห็นเนาะ ทำมือเดียวมันก็ว่าจะลองรูดซิปกางให้ดูก็คงแกะยากนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็พอคร่าวๆแค่นี้นะครับ สำหรับเบาะหุ้มนะครับ หุ้มรถยนต์ป้องกันได้นะครับ ถ้าคนไหนมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ กลัวรถเบาะสกปรกเบาะขาดก็สามารถซื้อมาหุ้มได้นะครับ ราคาก็สามารถหยิบจับได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ นะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ